เปิ้นจะกั้นนี่ไว้แล้ว พอดีน้องเปิ้นเมาเปิ้นบ่ฟังน่ะ
ค่ะ
หมู่เขานั่งนี่เขาว่าเห็นครับ
เห็น
เขานึกว่าเปิ้นเล่นกั๋นต๋ามปกตินะ เขาก็เล่นกั๋นเนี่ยแถวนี้
แถวเนี้ย อ๋อ ค่ะ
แต่เปิ้นบ่ออกนอกไง นั้นอยู่นี่ครับ
อันนี้เป๋นแม่ของน้องนะเจ้า
เจ้า แม่เจ้า แม่ของน้องเจ้า แม่ อันนี้ยายเจ้า
ยาย แล้วต๋อนมาเปิ้นได้มาตวยก่อ ต๋อนมาเล่น ต๋อนมาแอ่วเปิ้นบ่ได้แอ่วตวยเนาะ
เปิ้นบ่ได้มาแอ่วตวยเลยเจ้า เปิ้นอยู่บ้านปู้นเจ้า
แม่ไปทำงาน แม่ไม่รู้ แม่ให้เฝ้าน้องอยู่บ้าน ก็ออกมาตั้งแต่ 11 โมงมั้ง
ออกมาตั้งแต่ 11 โมง
ค่ะ
ค่ะ
เขาไม่มาหาแถวๆ นี้ว่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เคยมาแต่ว่าเขามาเล่นตรงนี้ แล้วก็เล่นแป๊บเดียว ปีที่แล้วก็เคยมาวันครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าน้อง
น่าจะว่ายไม่เป็น
ว่ายไม่เป็น
เอาน้ำให้น้องเขา น้ำขวด ช่วย
โน่นเลยพี่ พ่อกำนันอยู่โน่นเลย
มันหลุดห่วงครับมันหลุดห่วง
มันจับยางรถมา มันเล่นยางรถ
เอายางรถไปเอาห่วงยางรถไปสองคนแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเมามันหลุดห่วง หลุดแล้วก็ปอมแปมปอมแปมอยู่ผมก็กำลังเอาเฮือจะไปเอามันจมก่อน มันเล่นตั้งเหนือพุ่นครับตั้งนี่แต่มันตั้งห้ามบ่ใหญ่เฮือลงมา
เพิ่นก็มีคนนั่งอยู่หมดอะแต่ก็เมา
มีคนนั่ง
อ๋อ
เมาแล้วที่นี่น่าจะเป็นสาเหตุที่ว่าน่าจะเป็นตะคริวหรือจะได้มือเลยหลุดห่วงยาง ถ้ามันเกาะห่วงยางมันก็บ่เป็นหยังมันจะไปที่ไหนก็ไปถึงหมดครับ
อืมจ้ะ
ก็น่าจะ ถ้าว่าจะนี่ก็ถ้ามันยุ่งยากอีกก็น่าจะปิดก่อนครับเพราะว่าคนม้งมาเยอะมาก เพราะว่าดูสติฝากรถอะเต็มหมดเลย
แล้ว ค่ะ
น้ำมันเย็น
น้ำเย็น
นะครับน้ำเย็นกว่าเจ้าที่ค้นหาจะเป็นตะคริว ก็วันพรุ่งนี้ก็คือจะเริ่มค้นหาแต่เจ้าเลยประสานกับ ชุดมนุษย์กบของนรขเชียงแสนค่อนข้างน้ำยากครับ น้ำโขงน้ำยากอยู่แล้วล่ะหนึ่งอากาศเย็นสองคือน้ำมันเชี่ยว
ใช่เนาะตอนนี้เนาะ
ครับผม